บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมาระโก บทที่ 10 ข้อที่ 28 ถึง ข้อที่ 31 เวลานั้นเปโตรทูลพระเยซูเจ้าว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สละทุกสิ่งและติดตามพระองค์แล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าไม่มีใครที่ละทิ้งบ้านเรือนพี่น้องชายหญิงบิดามารดาบุตรหรือไร่นาเพราะเห็นแก่เรา และเพราะเห็นแก่ข่าวดีจะไม่ได้รับการตอบแทนร้อยเท่าในโลกนี้ เขาจะได้บ้านเรือนพี่น้องชายหญิงมารดาบุตรไร่นา พร้อมกับการเบียดเบียน และในโลกหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร หลายคนที่เป็นกลุ่มแรก จะกลับเป็นกลุ่มสุดท้าย และกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นกลุ่มแรก